มา มื้อนี้มากินตำแจ่วน้ำพริกพาพานะครับ แจ่วพาพากับนี่ครับ แคบหมู กับหมูเส้นหวานนะครับ หมูเส้นหวาน หมูสวรรค์หวานโรยงานะครับ กับหมูหยองนี่ครับ หมูฝอยครับ หมูฝอยของคุณสองขายของทุกอย่างอยู่ครับ ผมจะกินแล้วเด้อครับเนี่ย ได้แล้ว กินข้าวกันบัดนี้ หิวข้าวแล้ว มีผักมีหยังนี่แหละครับ ที่เห็นนี่แหละ จิ้มกินก็คือก็ได้นะ ถูกน้ำยังกรอบอยู่คือเก่า หมูเพิ่น ครับ จำสิ อยู่บ้านบ่ต้องเฮ็ดยาก ถูกสั่งเสร็จครัวเรือนไว้ แบบนั้นสิ แบบนี้ มีหมูแผ่นพร้อม ครับ มันว่ากินง่ายๆ ก็กินกับแจ่วนี่เข้ากันเนี่ย เนี่ย เข้ากัน จำนี้ก็อยู่ได้แล้ว ถ้าว่างๆ ก็นี่แหละครับ ตำแจ่ว กลับมาดึกๆ ดื่นๆ มาให้กินจั่งซี้ บ่ยากครับ นักจิ้มได้เลยครับ แซ่บก็แซ่บ ปั้นแน่นๆนะใส่เลยนี่ปั๊บ จำให้เบิบลงไป กินคำนี้ ฟังเสียงเลยครับ กรอบๆ ขนาดจุ่มน้ำลงไปนะ ขึ้นมายังกรอบอยู่คือเก่า กรอบบ่กรอบสดใหม่ครับ หมูเส้น หมูสิ้นนะครับ แบบหมูสวรรค์หวานนะครับ โรยพริก โรยงาขาวครับ ไม่ มันเขาจะบัดดิบหรอเปล่า <laughs> แซ่บบ่แซ่บ กินจังงั้นมันจะแซ่บครับ ถ้ากินกับแจ่วซื่อบ่ได้เด้ ต้องมีของข้างเคียงนะครับ มันจั่งค่อยสิแซ่บ โอ้ เข้าท่าเลย กรอบดีเลย นี่ครับ ซื้อห่อไปทำงาน ทำงาน ยามมื้อเช้ารถติดครับ ต้องแข่งกับเวลา ซื้อพกไปเลยนะครับ หมู นี่ครับ ซื้อพกติดรถ กินในรถ กินใน เวลาเรียบเรียงครับ อยู่กรุงเทพฯ บ้านนอกเฮาก็ ให้เด็กน้อยไปโรงเรียน ไปโรงเรียนห่อข้าวไปครับ กินยามเช้า ยามนั้นเฮาจั่งได้เฮ็ดอิหยัง มากมายนะครับ ไปไฮ่ไปนาก็ห่อไป ไปเฮ็ดธุระธุระก็ห่อไปก็ได้ครับ ซื้อสั่งไว้ เพจคุณสองขายของทุกอย่างนะครับ นี่เราสามารถพกไป ในร้าน ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวนี่พกไปเลยครับ ซื้อไว้พกไปเลย <laughs> ใส่กล่อง ซื้อสั่งซื้อก๋วยเตี๋ยวมากินอยู่บ้านเนาะ แซ่บคือกันครับ ฟังเสียงเอาแล้วครับ กรอบบ่กรอบ เริ่มเผ็ดเด้อบัดนี้ เอิ้นบักพริกผ่าๆ ครับ เก้าผ่าๆ นี่ครับ จิ้มลงไปเลย สั่งได้แล้วครับเพจคุณสองขายของทุกอย่าง บ่แพงครับ สั่งติดครัวเรือนไว้ มาจากเฮ็ดงานดึกๆ เปิดกินได้เลย มันจะโรยใส่ครับ ข้าวสวยก็ได้นะครับ ข้าวสวย นี่ กินกับข้าวสวย เป็นหมูแผ่นก็มีนะครับ หมูแผ่น นี่ครับ ข้าวเบิดกล่องแล้วครับ ข้าว โอ้ เผ็ดตัวละครับ เห็นบ่นี่ครับ กินแบบง่ายๆ บ่ต้องยากยุ่ง ตำแต่นี่กินกับนี่ หรือว่าบ่มีนี่ก็ได้ กินแต่นี่ก็ได้ กินเนี่ย กินกับเนี่ยก็ได้ โรยข้าวโรยหยังได้เลยครับเนี่ย เนี่ย แบบนี้ โรยข้าวโรยหยังได้เลย บ่ต้องไปยุ่งไปยาก ตื่นขึ้นมาก็เลยกินเลย เดี๋ยวเวลาไปหาทำงานดีกว่าครับ ครับผม อ้าว ส่ำนี้แล้วครับ ครับผม ลาไปก่อนนะครับ